สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับได้กอยมาจากบ้านแสงใหญ่นะครับอ่าเป็นบ้านที่เพิ่นไปพาไปขุดกอยนะครับ ที่นี่เพิ่นหนึ่งมาเรียบร้อยครับ แบบนี้ครับอืมใส่บักพร้าวอยู่ด้านหน้านั่นนะครับ เออเดี๋ยวชิมชิมเนื้อกอยก่อนนะครับ อืม ไม่มีกลิ่นครับ หอมแล้วก็ มันจะนุ่มหวานเหนียวนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อความอร่อย เพิ่มความอร่อยเพิ่มนะครับ น้ำตาลนิดนึงนะครับโรยน้ำตาลลงไปนะครับพี่น้อง นี่ อ่ะพอสมควร เดี๋ยวลองมากินเบิ่งครับแบบมีน้ำตาลณขณะที่มีแบบน้ำตาลเนี่ยผมดีกินกับบักพร้าว บักพร้าวแบบกำลังมันๆนะครับเนี่ย ครับพี่น้อง อืมอืม แต่ อู้แต่เห็นดีๆนะครับมันจะบ่เปรี้ยว มันจะบ่มีกลิ่นนะครับหอม หอม อืม เสน่ห์ของกอยนะครับ มัน มันบ่คืออีหยังนะครับหมายว่า เขากินอีหยังก็ตามนะครับรสชาติมันจะบ่คือกอยนะครับมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ของเขานะครับ เป็นของหวานที่ได้จาก ปลานะครับแบบจากปลาแล้วก็จัดการด้วยความ ความหูหรือว่าภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับเฮ็ดให้พืชปลานะครับจากที่มีพิษกลายเป็นพืชอ่าที่สามารถกินได้กลายเป็นขนมของหวานตามวิถีตามวัฒนธรรมของชาวอีสานหรือว่าภาคอื่นนำนะครับ แต่ หลายคนบอกว่ากินแล้วเมาครับ ผมผมจะเลือกกินนะครับคำมองใด บ่มั่นใจนะครับ บ่ต้องกินนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันเมาหรือว่าบางคนกินเราบอกว่าขั้นนะครับ นุ่มๆ ใส่บักพร้าวเข้าไปกับมีมีเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความอร่อยนะครับหอม หวานมันนะครับ สุดยอด ขอบคุณพี่น้องข้าง บ้านแสงใหญ่นะครับอ่า บ้านแสงใหญ่ตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับที่เพิ่นเอามาสู่มามามาฝากมาตอนนะครับ อีหลีครับแซ่บอีหลีครับ อิ่มด้วยป่ะ อิ่มเหมือนกินข้าวเลยครับ กล้องนี่ได้ สีขาวนะครับได้สีขาว แจ่บที่กันครับ เอาขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่รับชมครับเอากอยบ้าน แสงใหญ่มารีวิวครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ขายด้วยครับพี่น้องเอามาบอกสู่ฟังว่า เพิ่นเฮ็ดด้วยภูมิปัญญาแล้วก็เพิ่นเฮ็ดแซ่บแตบหอมหอมนะครับอ่า หลายคนย่านนะครับแต่เฮ็ดดีๆนะครับบ่ต้องย่านนะครับพี่น้องมันเป็นอาหารที่แซ่บแล้วก็เป็นวัตถุดิบในพื้นถิ่นของเฮานะครับถ้าบริหารดีๆจัดการดีๆนะครับ มันสิอยู่กับเฮาแล้วก็มันสิสืบทอดกันไปนะครับบ่ว่าจะเป็นวิธีการหาวิธีการปลูกแล้วก็วิธีการจัดการให้มาเป็นอาหารเราที่นี่มันก็อยู่ในพิธีกรรมหรือว่าในงานต่างๆในอนาคตนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ